ทุกคนคะแล้วมันก็จะมีอยู่ฉากหนึ่งที่จัดว่าเด็ดมากๆคริสอูยี่ฟานนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะน้ำหวานก็จะมารีวิวนิยายที่มีชื่อว่าเรื่องล่ามโซ่หัวใจจองจำให้นายรักฉันนะคะเป็นของคู่ตุลกับการเรื่องนี้นักเขียนก็คือคุณคีนะคะอ่านในแอป Readerite และทั้งหมดมีอยู่50ตอนจบอ๋อบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้นะคะส่วนมากอาจจะแบบมาเม้าท์มอยอะไรนิดนึงเนาะไม่ได้มารีวิวนิยายแบบเต็มๆรายละเอียดเยอะๆนะคะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยน้ำหวานก็ต้องพูดก่อนว่าช่วงนี้อยากอ่านนิยายที่มันนวงๆนึบๆนับๆแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเรื่องไหนที่มันแบบเข้าตากรรมการเราก็เลยไปถามในเพจ Facebook นะคะว่าแนะนำเรื่องไหนหน่อยเพราะว่าตอนนี้ถ้าไม่มีก็คือจะต้องกลับไปอ่านเดอิทรักโคตรโหดอย่างมึงไปอีกที่108นะคะคืออ่านมาหลายรอบมากเราไม่รู้ว่าเราควรจะอ่านเรื่องไหนดีที่มันหน่วงแบบนั้นนะคะ
และเสียงส่วนมากนะคะก็บอกว่าพี่คะนิยายของคุณคีต้องโดนซึ่งเราก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะเรื่องหนึ่งชื่อว่าเรื่องเกมรักอำมหิตที่โคตรจะสุดโคตรอำมหิตสมชื่อนะคะเราก็โอเครู้แล้วว่านิยายคุณคีนี่แหละก็อาจจะมีแนวโน้มเป็นแนวหน่วงๆที่เราอยากได้และสุดท้ายท้ายสุดนะคะน้ำหวานก็ตกลงปลงใจที่จะอ่านนิยายของคุณคีจากนั้นเราก็โอเคหยิบมาเลื่อนดูว่าเขามีนิยายอะไรบ้างและก็มีอยู่เรื่องหนึ่งค่ะทุกคนที่หน้าปกเนี่ยดึงดูดน้ำหวานซะเหลือเกินเพราะมันคือคริสหน้าปกเป็นคริสแห่งอดีต XO นะคะคริสอูยี่ฟานนะทุกคนจากนั้นน้ำหวานก็ไม่รอช้ากดดูเรื่องนั้นนะคะจากนั้นเราก็เลื่อนลงเขาจะมีเหมือนแนะนำตัวละครหรืออะไรเงี้ยเนาะอ่านคำเปรยต่างๆมันก็โอเคดูน่าสนใจน้ำหวานเลื่อนลงมาอีกก็เห็นรูปผู้ชายแบบบึกบึนมีหนวดหรืออะไรเงี้ย 2-3 คน 4 คนพอเลื่อนลงมาก็เห็นคริสอยู่ด้านล่างสุดฉันก็เลยกลับไปอ่านอีกทีว่าอ๋อคริสเป็นรับค่ะฉันรับไม่ได้คือพี่คริสของฉันต้องมาเป็นรับและเรื่องนี้นะคะก็เป็นแบบ 5P ซึ่ง กดออกอย่างไวค่ะนี่คือหนึ่งในสาเหตุที่น้ำหวานไม่ชอบให้มีรูปประกอบตัวละครนะคะเพราะอะไรก่อนที่ฉันจะมาคลั่งรักอีป๋อเนี่ยคริสก็คือรักแรกของฉันนะคะเขาเป็นรักแรกและตอนนี้เขาจะมาเป็นรับในนิยายมันไม่ได้และถ้าจะให้ย้อนความคิดเหมือนเราไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อนก็ไม่ได้อีกสรุปเรื่องนี้นะคะก็ปัดตกไปแต่ยังดีที่มีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะแนะนำนิยายของคุณคีมาเหมือนกันก็คือเรื่องล่ามโซ่หัวใจนี่แหละน้ำหวานก็เลยเปิดเข้าไปดูนะคะและดูเหมือนว่าเรื่องนี้นะมันจะเป็นต่อกันอีกเหมือนมีเซตของเขาอะค่ะเพราะว่าหน้าปกของเขาเหมือนกันหมดเลยน้ำหวานก็เลยไปถามตอบในเม้นต์อีกนะคะว่าแล้วเราต้องอ่านเรื่องไหนก่อนหรอเขาก็เลยบอกมานะคะว่าเรื่องแรกที่ต้องอ่านก็คือเรื่องของตัวละครที่มีชื่อว่าแบงค์มินนะคะจากนั้นก็มาอ่านเรื่องนี้พอเรื่องนี้จบก็ไปเป็นอีกเรื่องที่เป็นตัวละครชื่อว่าเอโอ๊ตนะคะทุกคนแต่ว่าทำไมน้ำหวานถึงข้ามมารีวิวเรื่องนี้เลยและไม่รีวิวเรื่องของก่อนหน้านี้เพราะว่าอ่านคำเปรยเรื่องแรกของเขาแล้วนะคะคำเปรยคำเปรยคำเปรย อ่านเรื่องนั้นแล้วนะทุกคนรู้สึกว่ามันจะมีความดราม่ามากๆแถมแค่แบบไม่กี่ประโยคที่เขาพูดถึงนิยายนี้มานะน้ำหวานรู้สึกว่าพระเอกอะต้องเหี้ยบัดซบมากๆแน่ๆต้องแบบที่น้ำหวานรับไม่ได้มากๆน้ำหวานก็เลยโอเคเรื่องนั้นละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะก็เลยมาอ่านเรื่องนี้แทนแล้วก็รีวิวเรื่องนี้ค่ะ เรื่องนี้นะคะตอนเข้าไปอ่านแรกๆมันอาจจะมีชื่อตัวละครหรือมีหลายๆคนโผล่มาทำให้เราสับสนงุนงงนิดหน่อยเนาะว่าความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงกันคนนี้เป็นแฟนคนนี้หรือคนนี้เป็นกลุ่มเพื่อนของคนนี้หรือเปล่าอาจจะต้องอ่านเรื่องแรกก่อนนะถ้าจะไม่งงอ่ะ
Okay.
ใดๆก็ตามนะคะเรื่องของเรื่องก็คือนายเอกชอบคนคนนี้ซึ่งคนคนนี้เป็นแฟนของเพื่อนพระเอกแต่เขาก็ควงคนอีกคนนึงซึ่งก็เป็นแฟนของเพื่อนพระเอกอีกคนนึงเหมือนกันจากนั้นนะคะพวกเพื่อนพระเอกก็โกรธนายเอกมากๆคืออยากแก้แค้นเอาถึงตายอะไรอย่างนี้พระเอกก็เลยเลือกที่จะบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปแก้แค้นให้เองและในวันนั้นนะคะที่นายเอกเขาไปเมาในผับก็ไปเจอพระเอกทั้งคู่ก็เลยมีเรื่องกันซึ่งการชกต่อยในนิยายคุณคีย์คนมันจะเป็นการแบบหาเรื่องกันธรรมดาไม่ได้เพราะในฉากนี้นะคะพระเอกเอามีดมากรีดมือนายเอกจนเลือดกระฉูดจากนั้นก็เอามีดปักตรงต้นแขนอะไรอย่างเงี้ยคือมีความเลือดสาดสมกับเป็นนิยายของคุณคีนะคะและพอพระเอกกับนายเอกที่ซัดกันเลือดอาบไปเสร็จแล้วพระเอกก็ลากนายเอกกลับไปที่พักนะคะแล้วก็เหมือนจะไปดูแลรักษาแต่การรักษานั้นคือเย็บแผลให้นายเอกแบบสดๆค่ะอะโมเมนต์ปะละและเนื่องจากในคืนนั้นนะคะสภาพของนายเอกเขาก็ทนบาดแผลไม่ไหวหรืออะไรก็ตามเขาก็เลยสลบไปตอนที่สลบนะคะพระเอกก็ดูแลค่อนข้างดีมีการเช็ดตัวให้หรือเอาเข้านอนอะไรต่างๆแต่พอฟื้นขึ้นมาอีกก็มีการปะทะอารมณ์กันอีกรุนแรงเหมือนเดิมนะคะจนสุดท้ายพระเอกก็ไล่นายเอกออกไปแต่ว่าพอนายเอกออกไปแล้วใช่ไหมเขาก็ไปสลบแล้วก็พ่อของพระเอกนะคะเหมือนอุ้มนายเอกขึ้นมาให้พระเอกแทนอะไรเงี้ยซึ่งนิสัยพ่อพระเอกกับพระเอกอ่ะค่อนข้างจะแบบโหดเหี้ยเลวอะไรเหมือนกันอย่างนี้และหลังจากนั้นนายเอกที่ตื่นมาก็ปะทะอารมณ์กันอีกค่ะปะทะกันคราวนี้นะคะก็มีความว่าเศษกระจกแตกและเอาเศษกระจกเนี่ยมาแทงท้องกันจากนั้นก็มี NC กันนะคะทุกคนแบบก็เจ็บไปด้วย NC ไปด้วยแล้วก็รุนแรงไปด้วยนะคะและด้วยความที่รุนแรงเกินไปของทั้งคู่นะคะสุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องพากันไปส่งโรงพยาบาลและพอรักษาอะไรกันเสร็จใช่ไหมนายเอกก็บอกว่าเนี่ยมึงได้ไปหมดแล้วนะเหมือนปล่อยไปสักทีทุกอย่างเจ้ากันแล้วนะไม่ต้องมายุ่งกันอีกจากนั้นทั้งคู่ก็เหมือนแยกกันนะคะผ่านไป1อาทิตย์แล้วก็เหมือนเดิมนะคะพอเขาเจอกันเกิดการปะทะเพื่อนพระเอกที่อยู่ด้วยก็อยากเอาคืนนายเอกแล้วก็เริ่มสงสัยว่าทำไมพระเอกอ่ะบอกจะเอาคืนเอาคืนทำไมนายเอกยังยืนได้อยู่เลยทั้งที่ควรอยู่โรงพยาบาลหรือแบบโอ้ต้องเจียนตายไปแล้วอะไรอย่างนี้แต่จากนั้นนะคะทั้งคู่ก็นั่นแหละมีเหตุการณ์ปะทะแล้วก็มี NC มีปะทะมี NC จนคนที่มีความรู้สึกแบบเหมือนมากขึ้นนะคะก็คือพระเอกค่ะพระเอกเริ่มมีความรู้สึกให้นายเอกมากขึ้นเหมือนมีความพิเศษให้นายเอกมากขึ้นนะคะแต่ตัวนายเอกก็คือแบบ ไม่เอาก็ไม่เอาปะรุนแรงขนาดนั้นใครจะไปเอาแต่ว่า NC หลังจากครั้งก่อนเนี่ยที่เขามี NC กันอีกรอบใช่ไหมเหมือน NC รอบ2อะไรเงี้ยพระเอกก็นุ่มนวลมากขึ้นหลัง NC ก็ดูแลมากขึ้นแบบอ่ะเอาเป็นว่าสรุปโดยรวมนะคะเรื่องนี้ก็มีความว่าปะทะกันรุนแรงแล้วก็ NC แล้วก็มีความปะทะกันอีก NC ตื่นมาอาจจะตีกันอีกแล้วก็ NC อะไรวนไปประมาณนี้แต่ว่าในทางที่มันวนอยู่ประมาณนี้เขาก็มีความรู้สึกที่มันเพิ่มมากขึ้นหรืออะไรที่ค่อยๆพัฒนากันขึ้นไปนะคะทุกคนคะแล้วมันก็จะมีอยู่ฉากหนึ่งที่จัดว่าเด็ดมากๆก็คือพระเอกเหมือนกักขังนายเอกไว้ใช่ไหมแต่นายเอกก็บอกว่าเนี่ยปล่อยไปหน่อยพรุ่งนี้มีนัดกับเด็กพระเอกก็แบบนัดกับเด็กก็ยกเลิกไปสิแล้วนายเอกก็ตอบไม่นี่แฟนก็คือเขานัดกับแฟนใช่ไหมพระเอกก็บอกแต่กูผัวนะนายเอกก็เลยว่าก็ผัวแล้วไงอะนั่นเมียกูอะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นพล็อตแบบนี้ที่ไหนไหมอะถือว่าเด็ดมากๆนะคะสุดจัดมากพล็อตนี้ทุกคนที่ชอบ SM แบบเลือดสาดอะไรอย่างงี้ก็ลองไปอ่านดูนะคะส่วนใครที่เป็นสาวกคุณคีอยู่แล้วเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์ได้ว่าเรื่องไหนแนะนำให้น้ำหวานอ่านหรือเปล่าแล้วเรื่องนี้ดีไหมแล้วเรื่องก่อนหน้านี้ที่น้ำหวานข้ามไม่ได้อ่านนะคะดราม่าแบบที่น้ำหวานคิดแน่ๆใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะไปละค่ะบ๊ายบาย